สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Puipuifai นะคะ แล้วตอนนี้ฝ้ายก็อยู่กันที่สะพานโตกูเซนะคะ แล้วตอนนี้ฝ้ายก็กำลังจะพาทุกคนไปที่เบตง สะพานโตกูเซเป็นสะพานข้ามแม่น้ำฮาราบาลานะคะ อยู่ที่อำเภอทานโต ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กม.4 นะคะ ที่เบตงค่ะ เราจะพาทุกคนมากินเฉาก๊วยกันนะคะ เฉาก๊วยนี้เป็นเฉาก๊วยดั้งเดิมของเบตง เป็นบ้านไม้ดั้งเดิมนะคะ หลายๆคนมาเบตงต้องนึกถึงเฉาก๊วยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวจะพาไปกินกันนะคะ และตอนนี้ที่มาก็คือคนเยอะมากก็จะมีเป็นคนมาเลคนจีนอะไรแบบนี้นักท่องเที่ยวมาเต็มเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โอเคเบตงนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เบตงค่ะ เป็นหนึ่งจุดทางเข้าเมืองนะคะ ใครจะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ค่ะ เรากำลังพาทุกคนไปกินข้าวมันไก่นะคะ ตอนนี้เป็นเที่ยงพอดีเลยเนาะ นี่ไปกินข้าวมันไก่กัน เรากินข้าวมันไก่กันเสร็จแล้วนะ ใครอยากมาลองกินข้าวมันไก่มันอยู่ ตรงนี้อ่ะ ไฟแดงสี่แยกไฟแดงที่เป็น ไฟตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้เลย มาลองกันได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ไปลองกันเลย เดี๋ยวพาไปกินบะหมี่ต่อนะคะ บะหมี่อะไรนั่นน่ะ ไปดู เราก็อยู่กันที่หน้าร้านยิ้มยิ้ม เราจะไปกินบะหมี่กันนะคะ นี่เลย ตอนนี้เราก็กินบะหมี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านชื่อว่าร้านยิ้มยิ้มนะคะ ใครอยากมาลองกินก็ search ใน Google Map ว่ายิ้มยิ้มได้เลยมาลองกันได้ค่ะบะหมี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป้ายใต้สุดสยามนะคะ มันอยู่ติดกับฝั่งมาเลค่ะ ใครจะเข้ามาที่มาเลเซียก็ผ่านตรงนี้เข้ามาได้เลยค่ะ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ ตรงนี้ เป็นหนึ่งจุดเช็คอินในเบตงนะคะ มากันค่ะ หลังจากเรากินของคาวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินของหวานกันที่ร้านเหลืองค่ะ ร้านนี้เลยเป็นร้านน้ำแข็งใสนะคะ ไปกินน้ำแข็งใสกัน มาลองกันได้นะคะที่ร้านเรือ ตอนนี้เราก็มาที่ที่พักนะคะ ที่พักชื่อนี่เลยเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นโฮสเทลนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักข้างในกันนะคะ และนี่ก็คือห้องพักของเรานะคะ ที่พักชื่อนี่เลยขึ้นชื่อแล้ว ใครสนใจก็มาพักได้นะ ที่พักโอเคนะ ข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวจะลองนอนดูนะ ก็โอเค เดี๋ยวรอดูว่าจะไปไหนต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปบ่อน้ำพุร้อน เราก็จะมากินปลานิลสายน้ำไหลกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าปลานิลสายน้ำไหลเป็นไงนะ ที่ร้านก็จะมีลำธารด้วยเล็กๆนี่ข้างๆร้านเลย น้ำเย็นมาก บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันที่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ อากาศเบตงตอนเย็นดีมากแบบอากาศแบบเย็นมากเลย แบบสบายสุดๆ เดี๋ยวเจอกันที่บ่อน้ำพุนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อน้ำร้อนเบตงแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้เราก็ไปซื้อไข่มุกมา เดี๋ยวจะไปลวกไข่ที่ มันมีจุดเป็นจุดลวกไข่นะคะ เมื่อกี้เราก็ได้เอาไข่ลงไปลวกในบ่อต้มไข่แล้ว แล้วก็รอไข่สุกจะมากินกัน เดี๋ยวจะไปที่ ตรงนี้เป็นบ่อเขาเรียกอะไรอะไปแช่เท้าอะ ตอนนี้ก็ลวกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปกิน เดี๋ยวจะกลับไปที่ที่พักก่อนก็เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นแถวที่พักกันนะคะ และนี่ก็คืออุโมงค์เบตงนะคะ กลางคืนก็แสงสวยมาก ในกลางวันก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนี่เลย ข้างหลังเรานี่ก็คือตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ใช้ได้จริงเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆหอนาฬิกาตรงนี้เลยค่ะ สามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้นะคะ แสงกลางคืนสวยมาก แล้วก็ตอนเช้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ตรงนี้แสงสวยที่สุดกลางคืนมาลองถ่ายกันนะคะ ใครมาเที่ยวเบตงก็อย่าลืมมาแวะดูนะคะ และกลางคืนที่เบตงก็ยังมีสตรีทฟู้ดต่างๆ ทุกคนก็สามารถมาเดินได้นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็มาแวะกินร้านน้ำชานะคะ อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาเลย นี่เลยค่ะ เมื่อกี้เราได้ไปกินน้ำชากันที่หอนาฬิกากันใช่ไหม แล้วก็มาต่อด้วยเบอร์เกอร์ที่ร้านเบอร์เกอร์โอเวอร์โหลดนะคะ รอบที่แล้วมาเบตงก็มากิน รอบนี้ก็มาซ้ำอีกรอบนะ เพราะว่าอร่อย เดี๋ยวพาไปดูข้างในร้านกันดีกว่า และนี่ก็คือเช้าวันที่2 เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันที่ตลาดแผงลอย โอ้โห เสียงรถเมื่อกี้ ไปเจอกันที่ตลาดนะคะ ในตลาดแผงลอยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแบบเป็นสตรีทฟู้ดก็มีเยอะนะคะ ก็พวกอาหารเช้าติ่มซำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปกิน ลูกชิ้นแคะนะคะ มาเบตงก็ต้องกินลูกชิ้นแคะ ร้านตรงนี้เลย อยู่ใกล้ตลาดแผงลอยครับ ตรงมาได้เลย ตอนนี้จะพาทุกคนไปกินติ่มซำกันนะคะ ร้านนี้เลย ติ่มซำในเบตงมีหลายร้านมากก็หาดูกันได้ว่าจะลองกินร้านไหนนะคะ ร้านนี้ไม่เคยกินก็เลยจะมาลองดู มาเบตงทั้งทีเราสามารถกินอะไรที่เป็นเส้นๆได้ตลอดเลยเพราะว่าอร่อย ร้านต่อไปที่เรากินก็คือร้าน หมี่หนำนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปนะ ใครสายคาเฟ่นะคะ ในเบตงก็มีคาเฟ่เยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้ก็มานั่งกันที่ร้านเก็บสุขเป็นคาเฟ่นะคะ เป็น slow bar มาลองกันได้ค่ะ สำหรับเบตงนะคะแบบ2 วัน 1 คืนในเบตง กินแบบจุกมากแล้วก็อร่อยอิ่มสุดๆ ทุกคนมาเที่ยวได้นะเบตงเที่ยวง่ายมากๆเลยมีร้านอาหารสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายที่พักก็มีเยอะคาเฟ่ก็มีเยอะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเราก็ยังอยู่ในเบตงรอติดตามค่ะบ๊ายบาย